วานเนี่ยพี่บอกแล้วเกริ่นไปตอนท้ายแล้วว่าการสปอนเซอร์ของไฮเวิร์นช็อปไม่เป็นการขายสินค้าไม่ได้ขายแผนค่ะแต่เราขายวิธีการสร้างชีวิตที่จะนำพาเขาเดินไปสู่หนทางแห่งความสุขและความสำเร็จที่สมบูรณ์แบบ คุณต้องเข้าใจ concept ตรงนี้ก่อนนะคะ เข้าใจ concept ถ้าคุณไปขายสินค้าคุณก็ได้เงินมา คุณได้สุขภาพไหมคะไม่ได้แล้วขายสินค้าแม่ค้าแม่ขายเป็นงานที่ดีที่สุดไหมคะมันก็ไม่ ลูกผัวเป็นไงคะมีความปลื้มไหมคะการเป็นแม่ค้าก็ไม่ปลื้มเห็นไหมคะ เราขายของผู้อื่นเอาทรัพย์ของผู้อื่นแล้วก็ไปการันตีว่าเขาหายถ้าเขาไม่หายก็เป็นไงคะเราก็เกิดบาปอีกบาปแล้วเป็นไงคะสวรรค์สมบัติก็ไม่ได้ถูกไหมคะเพราะเราจะไม่พูดเรื่องสินค้าพูดแผนพูดพี่บอกแล้วว่าไม่ว่าแผนสินค้าต้องเป็นพูดตอนที่เขาตัดสินใจทำเพื่ออะไรคะเพื่อให้เขาทราบที่มาที่ไปของทรัพย์สินเงินทองที่จะเกิดกับเขาในขณะที่เขาดำเนินการทำโครงการทำดีเพื่อแผ่นดินนั้นวิธีง่ายๆในการที่จะไปเปิดใจง่ายๆก็ได้ค่ะคุณไปทำแต่แค่เช่นว่ามาทำไมไอ้เรื่องสวัสดีเรื่องถามทุกสุขไอ้นั้นมันเป็นประเพณีคนไทยอยู่แล้วนะคะถามว่าเธอมาทำไมอ๋อพอดี ตอนนี้เราทำโครงการอยู่โครงการหนึ่งนะก็คือโครงการทำความดีเพื่อแผ่นดิน ก็เลยอยากจะมาชวนเธอเข้าโครงการนี้ด้วย นะที่โครงการนี้ถ้าเธอมาร่วมทำนะก็หนึ่ง เธอจะได้มีนะคะมีผลตอบแทนเขามีผลตอบแทนด้วยนะโครงการนี้นะคะหนึ่งนะก็คือได้มีรายได้ที่ไร้ขีดจำกัดและมีรายได้ตามที่เธออยากได้อะเหมือนลูกเธอเวลาจบปริญญาตรีไปแล้วเนี่ยนะคะ มาก็เดือนละ 15,000 นะคะแต่ถ้ามาที่นี่จะเอาเดือนละ 15,000 ก็ได้เดือนละ ก็ได้เดือนละแสนก็ได้เดือนละเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่จะกำหนดอยากได้เท่าไหร่เมื่อเรากำหนดแล้วก็จะมีผู้รู้ค่ะมีผู้รู้ที่จะมาบอกว่าถ้าต้องการเดือนละหมื่นต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่ขนาดนี้คนที่เข้ามาตอนนี้เป็นเรือนเป็นหลักพันแล้วค่ะเราก็จะมีโครงการที่ให้ไปว่าการที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกในโครงการนี้นะคะ ทุกคนพอมาทำไอ้นี่ก็เป็นงานอย่างหนึ่งเพราะถ้าเราทำงานเราก็ต้องมีรายได้แต่วิธีการสร้างรายได้ของเราก็ด้วยวิธีการที่จะให้ทุกคนมีรายได้สตาร์ทที่1 ล้านขึ้นไปนะนี่แค่ข้อที่1ก่อนนะสนใจไหมหรือเราอาจจะไม่ถามว่าสนใจก่อนก็ได้ค่ะนะคะแค่เป็นบอกเล่าก่อนนะคะ แต่สิ่งที่เราจะได้หรือคนที่เข้ามาในโครงการนี้ข้อที่2ก็คือจะมีผู้มาดูแลนะเกี่ยวกับสุขภาพของคุณค่ะแล้วก็จะมานะหลักการในการที่จะดำรงชีวิตนะไม่ว่าตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอนเพื่อจะทำให้เรามีอายุยืนค่ะจาก คนที่มีความรู้ในเกี่ยวกับสุขภาพนะคะหรือหลักโภชนาการคุณก็ใส่ไปนะดูแลตรงนี้นะคะแล้วก็3ในโครงการคนที่เข้ามาในโครงการหรือคนที่เราชวนเข้ามาในโครงการเขาจะได้รับ การนะสร้างงานสร้างเงินแล้วก็สร้างนะคะสิ่งแวดล้อมนะคะให้รอบตัวเป็นคนที่มีบริวารมีมิตรสหายที่เป็นคนดีค่ะ ด้วยธรรมะของ พระพุทธเจ้านะคะแล้วก็จากที่เรามีหลักเกณฑ์ทำงานตรงนี้โดยอาศัยหลักของพระเจ้าเนี่ยเราก็จะบอกวิธีว่าหลังความตายคุณจะขึ้นสวรรค์ได้ยังไงข้อที่4ก็คือทุกคนพี่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยเวลาตายไปอยากขึ้นสวรรค์ สนใจไหมคะ อ๋อแล้วมีแค่นี้อ่ะแล้วเราต้องเสียตังค์ไหมไม่เสียสักบาทนะ แล้วเราจะต้องทำอย่างไรบ้างก็ตอนนี้ก็โครงการเขาให้เริ่มเราทำก็คือ ชวนคนเข้าโครงการนี้อย่างน้อย4 คนนะ โอเคไหมคะ ถ้าอยากจะมีรายได้เขาไม่กำหนดหรอกคุณอยากจะมีรายได้เท่าไหร่ก็ได้แต่ถ้าเข้ามาแล้วไม่ต้องลงทุนอะไรนะมีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนบริโครงการนี้มีเงินให้เรายืมตรงนี้ ก็หลักเกณฑ์ก็คือคุณมี4 คนแล้วคน4 คนไปหา4 คนตรงนี้เดี๋ยวหรือคุณจะค่อยเล่าก็ได้โดยเล่าในตอนขั้นตอนนำเสนอที่จริงการเปิดใจพี่ว่าคงไม่มีใครปฏิเสธแต่คุณจะพูดอย่างไรตรงนี้นะคะ ส่วนการนำเสนอก็เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้พี่บอกได้เลยว่าเป็นการเปิดใจที่เขาไม่คิดว่าคุณจะทำธุรกิจเราไม่ได้โกหกนะจริงๆแล้วเราทำอย่างนั้นจริงๆนะแล้วเป้าหมายเราก็แล้วมีรายได้ทำยังไงอ่ะเราก็ขั้นตอนเลยวิธีการที่จะมีรายได้แบบกำหนดได้เป็นยังไงเอาเราก็นำเสนอแผนแล้วไอ้ที่คนที่เขาบอกว่าจะทำให้เราสุขภาพดีอายุยืนเขามีวิธีการทำยังไงอ่ะเราเวลาเราชวนคนเราจะได้ บอกเขาถูกเราก็บอก สินค้าของเราไปเห็นไหมคะพอเขาสนใจแสดงเราเปิดใจเขาได้แล้วอ่ะ แล้วทำยังไงจะมั่นใจยังไงว่าเราจะ ตายไปแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์มีด้วยหรือก็บอกว่าต้องออกมาเข้าห้องจิตประภัสสรแต่อยากจะรู้ว่าทำให้อายุยืนอย่างไรไป7 โมงเช้าเห็นไหมคะตรงนี้ง่ายๆอ่ะค่ะพอก็โอ้ถ้างั้นก็เอาด้วยเหม็นต้องจ่ายอะไรสักอย่างทำเรื่องดีๆอย่างนี้ก็อยากฟังเหมือนกันนะคะเราก็ดูนะวิธีการนะเทคนิคในการที่จะไปสปอนเซอร์คนเราก็พูดนะใน4คนนี้เธอก็เลือก4คนที่เขาชอบสี่ข้อนี้เราไปดูมีเพื่อนไหมที่อยากได้สี่ข้อรวยแบบไร้ขอบเขตนะรวยแบบไม่บรรยะบรรยังนะคะและมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอายุยืนยาวด้วยนะจ๊ะนะคะตรงนี้แล้วก็เป็นไงคะมีงานมีเงินมีเพื่อนมีบริวารที่ดีเพราะว่าคนที่เข้ามาในไคเนี่ยต่อไปคนก็จะมีจิตที่เป็นจิตผู้เมตตาทั้งสิ้นนะคะเพราะเราเป็นคนที่มีความรู้ไม่อวิชชาตั้งแต่เกิดมาที่อวิชชามาตลอดนะ และตรงนี้นะเพราะการกระทำที่การเป็นผู้ให้คนหว่านเมล็ดความรวยให้กับผู้คนแสดงว่าเราจะจนหรือรวยคะเราก็จะได้ผลิตผลผลิตภัณฑ์ของต้นความรวยค่ะ หว่านเมล็ดของความสุขภาพดีไปอายุยืนไปสอนเพื่อนให้หายใจที่ดีสอนเพื่อนให้อุจจาระดี5 อว่าไปเราก็จะได้เมล็ดพันธุ์หรือผลผลิตที่เป็นการมีสุขภาพดีตอบแทน นี่มันเป็นสัจธรรมนะเราสอนให้คนสร้างคุณสมบัติในการคิดดีทำดีพูดดีเราก็จะได้สวรรค์สมบัติของเราตอบได้ชัดเจนมีเหตุมีผลนะคะตรงนี้พี่ว่าคงไม่มีใครปฏิเสธนะคะตรงนี้เพราะฉะนั้นธุรกิจเครือข่ายคนที่บอกว่า ไม่ว่าเพราะว่าเรากำลังพูดเรื่องทำธุรกิจที่จริงแล้วงานเวลาคุณไปสปอนเซอร์คนอย่าชวนทำธุรกิจค่ะชวนมาทำงานต้องใช้ภาษาที่เป็นภาษา เดียวกับในชีวิตประจำวันแต่ถ้าเป็นธุรกิจเริ่มแล้วอ๋อธุรกิจมันต้องลงทุนมันต้องไปหาคนแต่ว่าชวนมาเข้าโครงการเห็นไหม สร้างคนดีให้เต็มแผ่นดินไม่ต้องเอาสินค้ามาเกี่ยวไม่ต้องเอาแผนมาเกี่ยวค่ะถ้าเขาสนใจเขาจะแล้วฉันจะต้องทำอะไรเอาบัตรประชาชนไหมเอาไม่อะเรามาทำความดีไม่ต้องโฆษณาใครอะแต่วิธีการเรามาดูข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเราจะมีรายได้ที่ไร้ขีดจำกัดใช่ไหมโครงการนี้ใครเข้ามาในรายได้แสดงว่าคนที่เข้ามาอาจจะเป็นทำงานประจำก็เอาเวลาว่างๆมาทำคนไหนไม่มีงานก็สามารถเอามาทำโดยไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีงานทำเพราะ โครงการนี้ให้รายได้ด้วยคนที่ทำงานอยู่แล้วนะคะมีรายได้ไม่พอจ่ายลองมาทำอันนี้เป็นล้อสเปรย์เป็นงานสำรองดูเมื่อมันมีรายได้ที่มากกว่างานเดิมก็สามารถที่จะลาออกมาได้ให้มันมีมากกว่าสักเท่าสองเท่าสามเท่าแล้วแต่ความพอใจของคุณ คุณก็นำเสนอไปแต่ละข้อแต่ละข้อไปตอบโจทย์ไปในเรื่องของสุขภาพคนเรานะคะ ลองมาดูว่าวิธีการก็คือเราเข้าโครงการนี้เราก็เข้าไปเรียนรู้การสร้างรายได้ที่เขาเรียกว่าไร้ขอบเขตสามารถกำหนดรายได้ตัวเองได้โครงการนี้ก็คือชวนคนที่อยากจะมีรายได้สามารถกำหนดมาเข้ามาตรงนี้แค่นั้นง่ายๆแล้วก็ชวนคนเนี่ยแต่เราเน้นนะคะว่า สิ่งตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อที่4ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องสุขภาพเรื่องงานเรื่องบริวารนะเรื่องบรรยากาศของที่ทำงานหรือว่าสวรรค์สมบัติเนี่ย โครงการของเราหรืองานของเราสามารถสร้างให้เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณได้ พร้อมๆกันเนี่ย เป็นวิธีการสร้างความสุขและความสำเร็จที่สมบูรณ์แบบนะได้หนึ่งเดียวในโลกค่ะ คือไฮเวิร์ช็อปเรามีโครงการที่สร้างความสุขและความสำเร็จที่สมบูรณ์แบบคือไม่ต้องไปหาที่ไหนอีกแล้วนี่คือการสปอนเซอร์และขั้นตอนของการที่จะทำให้เขาตัดสินใจเพราะคนมันจะตัดสินใจทำธุรกิจมันต้องมีตัดสินใจสมัครนะตัดสินใจ ตัดสินใจทำแล้วก็ตัดสินใจจะบางคนทำเลิกก็มีค่ะเราต้องพูดให้ถึงขั้นที่เขาต้องอินและต้องรักเวลามีอุปสรรคโอ้ยแล้วเราจะไปหางานที่ไหนที่มีรายได้สตาร์ทที่ร้านไม่มีก็ต้องทนอยู่เห็นไหมคะใจมันก็จะมาขึ้นมาอีกกำลังใจนะเอาแล้วจะมีตัวที่ไหนล่ะคะที่จะให้บริการในเรื่องความรู้ให้เรามีสุขภาพที่ดีเอาเขาก็มาอยู่ตรงนี้นะคะมันไม่มีงานใดในโลกนี้ไม่มีธุรกิจใดในโลกนี้ที่จะมอบความสุขความสำเร็จได้แบบสมบูรณ์แบบได้เท่ากับไฮเวิร์ช็อปค่ะ
One, two, three, come on!
Come on, come on.
Come on, come on.